กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร ดูแลความ
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ สรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ ในด้านของงานนิติการ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางพวงรัตน์ หานสุริ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่น ให้ดำเนินคดีกับนายจ้างประเภทกิจการรักษาความปลอดภัย มีลูกจ้างผู้เสียหายจำนวนหนึ่งคนในฐานความผิด มาตรา เจ็ดสิบ มาตรา เก้าสิบ และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ณ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่น ทั้งนี้พนักงานสอบสวนได้รับเรื่องแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางวดิดามูลมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการและเจ้าหน้าที่ ออกหน่วยให้บริการประชาชนร่วมกับส่วนราชการในจังหวัดขอนแก่น ตามโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน และร่วมกับการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนชุมชนโนนสมบูรณ์ อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี และในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกา นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โครงการสนับสนุนและการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการต่อต้านการทุจริตดวงตาแรงงาน ณ โรงแรมพิมานการ์เด้นบูติคโฮเทล โดยมีนายสุทธิสุขโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าว ค่ะ และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ของสถานประกอบกิจการประเภทผลิตขนม สถานพยาบาล โดยมีลูกจ้างและบุคลากร เข้าร่วมการฝึกซ้อมจำนวน สองร้อยหกสิบ คน การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ทำงานประเภทกิจการ บริการภาคพื้นสนามบิน การให้สินเชื่อเช่ารถยนต์ ซักอบรีด ตัวแทนจำหน่ายด้านอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายสินค้าทั่วไป ผลิตและจำหน่ายหลังคาเหล็ก ให้ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าชดเชยการเลิกจ้าง และค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า จำนวน หกแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท ค่ะ และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์สี่สาม สองสามหก เจ็ดสามเจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆสั้นๆเรียกกันกสร ดูแลความเป็น